เมื่อคนคิดถึงฉันเขาคิดถึงอะไร ให้เขียนลงไปถ้าคุณเป็นเป็นคนทำงานประจำก็เขียนคุณสมบัติของคุณไปว่า เขาคิดถึงอะไรวะแล้วฉันอยากให้เขาคิดถึงอะไร นะครับคอลัมน์แรก ถ้า อาจจะเป็นปัจจุบันก็คือเขาคิดถึงอะไรตอนนี้คอลัมน์ที่สองคือ ฉันต้องการให้เขาคิดถึงอะไร ฉันต้องการให้เขาคิดถึงอะไรแล้วคุณที่นั่นที่คุณต้องไป ยกตัวอย่างของผมก็คือเขาต้องการให้เขาคิดฉันว่าเป็นอาจารย์ของอาจารย์ ผมวางตำแหน่งตัวเองตรงนั้น แปลว่าอะไรหมายความว่าอะไรเป็นอาจารย์ของอาจารย์ทำไมผมถึงวางตำแหน่งตัวเองตรงนั้น เพราะว่ามันจะไม่มีคู่แข่ง หมายความว่า ไม่ว่าลูกศิษย์ผมกี่คน ถึงแม้ว่ามีคนที่ดังสูงขึ้นไปอีกดังกว่าผมก็เป็นไปได้ก็นะเออชอนบรูนะอิรันดังยังดังมากกว่าผมอีกเคยเป็นลูกศิษย์ของผมที่แบบไม่มีคนตามตอนแรก แต่ตอนนี้ดังมาก แต่ยังไงก็ตาม คนยังจำผมได้ว่าเป็นอาจารย์ของอาจารย์เป็นอาจารย์ของชอนเขาไม่ได้เป็นคู่แข่งเราเป็นเรามาช่วยกันเราเป็นทีมเดียวกันเราเป็นยังไงก็ตามสุดท้ายแล้วอยากจะมาเรียนกับอาจารย์บัณฑิตหรือไม่ก็มีอีกคนหนึ่งชื่อเอเทนนะครับแล้วลูกศิษย์ผมทุกคนก็น่ารักมากเลยนะเขาก็พูดกับ ในในสาธารณชนเลยว่าผม เป็นอาจารย์เขานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ้งเป็นเอเทนเป็นอันเป็นเอ่อเอ่อเป็นชอนนะครับบอยวิสูตรแสงอรุณเลิศก็เป็นลูกศิษย์ ต้นกุฏิเลยนะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย เอ่อทุกคนพูดในสาธารณชนบอกว่าผมเป็นอาจารย์เขา ผมถึงต้องให้คำจำกัดความกับตัวเองไม่งั้นคนงงหมดอ่ะเพราะคนเข้ามาในตลาดถ้าเราไม่บอกตลาดว่าฉันเกี่ยวกับใครนี่เคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะคุณต้องเป็นคนบอกเองนะคุณอย่าให้ตลาดมากำหนดคุณเพราะเขาไม่มีเวลานะเขาไม่มีเวลาแล้วเขาจะสรุปอะไรมาที่มันไม่ใช่คุณแล้วคุณจะไม่ชอบมันจำไว้ผมเจอแต่ก่อนเจอตอนเป็น conductor เนี่ยเจอ เขาจะสรุปอะไรมาที่คุณไม่ชอบมันแล้วคุณก็บอกคุณต้องกำกืนฝืนทนอันนี้ด้วยเหรอไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเวลามาสรุปกับคุณเขาคุณต้องสรุปให้เขาคุณต้องสรุปตัวตนของคุณให้เขาแล้วเขาจะได้พูดตามเข้าใจเปล่าผมสรุปตัวตนของผมโอเคสรุปนายบัณฑิตนะต่อไปนี้ไม่ใช่คนนักดนตรีแล้วนะเว้ยไม่ใช่ conductor นะเว้ยแต่ก่อนหางของผมแบรนด์ของผมคือบัณฑิตเรื่องสี conductor ระดับโลกคนจำได้อันนี้หมดผมว่ามันช่วยมันไม่ค่อยช่วยชีวิตผมเลยไม่ค่อยช่วยในการไปข้างหน้าของผมเลยเพราะ conductor ระดับโลกนี่โอ้โหหากินยากมากเลยในเมืองไทย มันไม่ช่วยให้ผมโตเร็ว ผมผมจะผมเลยจะเปลี่ยน อาจารย์ของอาจารย์อันนี้ช่วยผมโตเร็ว แต่ใครอะต้องเป็นคนบอกผมจะรอให้เขามาสรุปเองเหรอรอไปสิบปีตลาดไม่มีไม่มีทางเขาไม่มีเวลาคิดเขาไม่มีเวลาคุณต้องบอกเขาผมก็บอกอาจารย์ของอาจารย์ผมคนบอกเองแล้วเขาเรียกตาม ตอนนี้ก็รู้จักกันในฐานะนี้หมดเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะคุณเป็นคน control คุณเป็นคนควบคุมแบรนด์ของตัวเองอย่ารอเมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนแบรนด์ให้ลูกศิษย์คนหนึ่งเข้ามา personal coaching กับผม เขาดูเหมือนหมดพลังเหมือนพลังตกเป็นแม่ลูกเลี้ยงเดี่ยวเป็นเอ่อแล้วก็เหมือนกับว่าชีวิตถูกเป็นเหยื่อคนอื่นเหมือนกับถูกคนนั้นก็มามองงี้แล้วก็เขาชื่ออะไรรู้ไหมชื่อออด ชื่อเล่นชื่อออดชื่อจริงก็ยาวผมจะตั้งชื่อตั้งชื่อเพจให้เขาว่า ครูออดมันก็ แปลกไหมครูออด เลยตั้งชื่อว่าผมตั้งโอเคน้องออดมันไม่เพราะไม่เอาโอเค ผมตั้งชื่อใหม่ว่าวาเนสซ่า คุณรู้ไหมว่า energy เขาเปลี่ยนพลังเปลี่ยนหน้ายิ้มเหมือนวันนั้นได้เกิดใหม่ เพราะว่าเขาได้ชื่อใหม่ชื่อว่าวาเนสซ่า ชื่อนี้โคตรสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นชื่อแบรนด์คุณชื่อสินแบรนด์สินค้าคุณชื่อตัวคุณเองคุณก็เปลี่ยนได้อะมันเป็นอะไรรู้ไหมว่าเวลาเวลาเขาเขาเนี่ยหน้าเป็นประกาย มีความสดใสขึ้นมาเพราะผมบอกว่าการที่คุณตั้งชื่อใหม่วันนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณบอกโลกรู้ว่า กูไม่ต้องรับสิ่งที่คนอื่นบอกให้มาตั้งแต่เกิดฉันบอกเลยว่าต่อไปนี้นะฉันจะควบคุมชะตาชีวิตของฉันเองกูตั้งชื่อใหม่เลย ฉันชอบชื่อนี้ฉันตั้งชื่อเองก็ได้นะครับเหมือนกันคุณเหมือนกันคุณตั้งคุณอยากจะได้ได้โชคชะตาแบบไหนคุณอยากจะคุณเป็นคนกำหนดเองก็ได้ทุกอย่างกำหนดเองหมดเหมือนผมกำหนดแบรนด์ตัวเองอาจารย์ของอาจารย์พวกมึงเรียกตามนะอาจารย์ของอาจารย์นี่เรียกตามให้หมดเลยนะเข้าใจเปล่าแบรนด์ของคุณคุณเรียกบอกให้คนอื่นมาเรียกตามได้แล้วเขาก็จะเรียกตามคุณคนคนรออยู่แล้วนะครับคนรออยู่แล้วคนคุณอย่าไปคิดอย่าไปคิดว่าเขาจะคือคนก็ไม่มีเวลาคิดอยู่แล้วเขาก็เรียกตามคุณแบบแบบง่ายๆอย่างนั้นแหละจริงๆคุณจะไปสนใจว่าสงสัยว่าเออ อ้าวเขาจะมาสงสัยไหมเขาจะมาเช็คดีกรีฉันไหมอ่ะเขาจะมาเช็คไหมว่าฉันเป็น expert จริงหรือเปล่าผู้เชี่ยวชาญจริงหรือเปล่าเขาจะมาเช็คไหมฉันยังไม่มี cert เลยฉัน ผมบอกได้เลยนะเรื่อง cert คุณเลิกไปเลยเลิกคิดไปเลยนะก็ cert ไม่มีใครสนใจนะในตลาดไม่มีใครสนใจมีแต่พวกองค์เอ่ออะไรอะ professor ศาสตราจารย์อะไรสนใจคุณต้องไปจบปริญญาเอกจะไปสอนอ่ะมีดีกรีแต่ในตลาดไม่มีใครสนใจ เข้าใจเปล่าไม่มีใครสนใจเพราะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่คนจบป สาม จบป ห้า จบป หก คนที่ไม่มีไม่มีการศึกษาสูงนะคุณตันหรืออะไรก็ตามเขาไม่มีการศึกษาสูงแต่เขา success ในตลาดได้เพราะตลาดไม่แคร์ โอเคเปล่าตลาดไม่แคร์เขาสนใจว่าคุณตอบโจทย์เขาได้จบเขาไม่มานั่งเช็คดีกรีคุณตัวคุณคุณคุณตันมีดีกรีด้านการตลาดหรือเปล่าปริญญาเอกหรือเปล่าแสดงว่าปริญญาเอกคนนี้ปริญญาเอกจะต้องเก่งกว่าคุณตันสิตลาดไม่แคร์ปริญญาเอกการตลาดที่ไหนจบแซนฟอร์ดจบฮาร์วาร์ดอะไรมาสู้คุณตันได้ที่ไหนไม่สู้ไม่ได้ <laughs> เป็นลูกน้องคุณตันด้วยซ้ำ <laughs> เข้าใจไหมโอเค อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พรทุกคนนะครับไปสร้าง personal brand ใครอยากจะมาเข้าคอร์สกับผมเอ่อเรียนเป็น personal coaching ผมชอบสอน personal coaching เพราะมันมันมันแบบได้ถึงตัวแล้วก็ หลายคนที่ผมโค้ชไปก็ได้เป็นเอ่อเป็นแสงสว่างให้สังคมไปทำอะไรใหม่ๆนะครับก็ ถือว่าคอร์สนี้เนี่ยโอเคมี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  how to ให้ทุกคนไปทำได้อยู่แล้วเนี่ยผมว่า ต้องทำให้คุณคุ้มอ่ะมึงมามาเรียนกับผมมันต้องคุ้มอ่ะแต่ว่าคุณสามารถไปต่อได้ไปสามารถที่จะถ้าเกิดอยากจะลงลึกมากขึ้นก็มาติดต่อได้นะครับใน inbox เข้ามาเลยเพจบัณฑิต อึ้งรังสีอาจารย์ของอาจารย์นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เอาข้อมูลไปลองทำดูเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณจะ เก่งขึ้น knowledge ความรู้อย่างเดียวไม่ช่วยนะ คุณต้องทำวันนี้เลยนะ day one เลยนะ ไม่ต้องรอให้เรียนจบนะ ไม่ต้องเรียนให้อีกสองอีกสองม้วนจบนะ ไม่ต้อง day one เลย จบชุดนี้ปุ๊บทำเลยทำสิ่งที่ผมการบ้านอย่างน้อยการบ้านอ่ะการบ้านที่ผมให้อ่ะเมื่อกี้เนี่ยทำเขียนข้างบนเนี่ยแล้วก็ทำสองคอลัมน์ที่ผมสอนอ่ะอย่างน้อยทำลงมือทำตอนนี้ take action อะไรบางอย่าง พอคุณเริ่ม take action take action แล้วเนี่ยมันจะเริ่มไปแล้วมันจะเริ่มไปของตัวมันเองนะครับสร้างนิสัยเป็นคน take action สุดท้ายนี้ขอให้พรนะครับ อย่าลืมเอาความรู้ที่ผมสอนไปใช้ แล้วก็ไปดูคลิปต่อหนึ่งคลิป แล้วก็ audio นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ